อ่าก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ก็คลิปนี้มีข่าวสารข้อมูลเอ่อหรือว่าประสบการณ์มาเล่าสู่พี่น้องฟังพี่น้องเอ่อก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคือญาติของผมเองนี่แหละ คือเอาข้าวไปขายพี่น้องเอาข้าวเก่าปีที่แล้วไปขายเออคือตอนนี้นะราคาข้าวที่เขาติดนะในเขตบุรีรัมย์ตอนนี้คือสิบเจ็ดบาทถ้วนพี่น้องสิบเจ็ดบาทถ้วนอืมสำหรับข้าวใหม่ข้าวแห้งนะเออมันติดราคาสิบเจ็ดบาทเออแต่ข้าวสดนี่ยังไม่รู้ผมก็ไม่ได้ถามเออแต่อันนี้ผมขับรถผ่านแล้วมันขึ้นป้ายยังสิบเจ็ดบาทอยู่อืมแล้วทีนี้เขาเอาข้าวเอาข้าวเก่าไปขายพี่น้องเอาข้าวเก่าปีปีที่แล้วอ่ะเอาไปขายอืมได้สิบสองบาทพี่น้องสิบสองบาทคือเพราะฉะนั้นก็คือผมถึงบอกว่าคือถ้าจะขายข้าวให้มันได้กำไรเออหรือว่าให้มันขาดทุนน้อยที่สุดเนี่ยคือช่วงเวลาของการขายข้าวเนี่ยคือต้องขายในช่วงเดือนสิงหากันยาเออแล้วก็ต้นเดือนตุลาคือขายก่อนที่ข้าวดอหรือว่าข้าวกขสิบห้าจะออกจะจะถอดร่วงหรือว่าจะได้เก็บเกี่ยวเพราะว่าถ้าขายหลังจากนี้แล้วนี่โรงสีมันสิกดราคาเฮามันมันจะไม่อยากซื้อนะพี่น้องเออมันจะไม่อยากซื้ออืมมันบอกเพราะว่าอีกอย่างเนี่ยคือมันมันช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยนะคือข้าวใหม่มันออกสู่ตลาดแล้วไงเออพอข้าวใหม่มันออกแล้วนี่พ่อค้าคนกลางมันก็จะกดราคาเรา มันก็หาทางอยู่จนได้นะพี่น้องเออมันหาทางหักจนได้นะเออและยิ่งเป็นข้าวเก่าค้างปีตั้งแต่ปีที่แล้วนะมันแห้งกดราคาเฮาเออเหมือนกันกับไอ้เหมือนที่ผมบอกคือช่วงนี้ที่ใครจะขายข้าวนะคือถ้าใครจะเอาข้าวไปขายในที่นี้ผมแนะนำให้ขายสดอย่างแบบนั้นนะเพื่อให้มันเสียเปรียบน้อยที่สุดนะเนาะอันนี้ก็คือในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราไม่จำเป็นก็เอาไปขายช่วงเดือนไหนสิงหากันยาหรือว่าต้นเดือนตุลาในปีหน้ามันสิมันสิดีกว่าเออมันสิเสียเปรียบน้อยกว่าเออเพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครจะตากข้าวไปขายในช่วงนี้ก็อย่าเฮ็ดดีกว่าเออหรือไม่ก็ถ้าใครจะเอาข้าวเก่าในปีที่แล้วไปขายในช่วงนี้น่ะก็คือต้องทำใจอ่ะพี่น้องต้องทำใจยอมรับเออว่าเราจะโดนหักเราจะโดนปฏิเสธเราจะโดนกดราคาเออเพราะว่าคือมันข้าวมันออกสู่ตลาดเยอะพี่น้องเออพออะไรที่มันเยอะๆเนี่ยมันมีตัวเลือกเยอะๆเนี่ย มันจะ มันจะกดราคาเฮา เออ เพราะฉะนั้นก็ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เออ พิจารณาดู เออ ไม่ใช่ว่า อุ๊ย ข้าวออกสู่ตลาดแล้ว ข้าวใหม่ได้เกี่ยวแล้ว สิเอาข้าวเก่าไปขายแบบนั้น มัน มันบ่แม่นพี่น้อง คือเฮาต้อง ถ้าเราจะขายข้าวนะ เราต้องคำนวณนั่นแหละว่า ข้าวเราน่ะ เดือนหนึ่งเรากินกี่กระสอบ สมมติว่าปีหนึ่งน่ะ เรากินข้าวเดือนละสองกระสอบ ก็สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ เออ เราก็กะไว้สักแค่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ กระสอบ เออ หรือไม่ก็เผื่อ เผื่อจัดงานเผื่ออะไรก็เหลือไว้สักสามสิบกระสอบ แบบนี้ก็พอพี่น้อง เออ คือไม่ต้องไปว่าให้มันเหลืออะไรสักมากมายอะไรขนาดนั้น เพราะว่าถ้ามันกลายเป็นข้าวเก่าปุ๊บเนี่ย เวลาเขาเอาไปขายนี่ พ่อค้านะพี่น้อง มันอยากกดราคา เออ เพราะว่าเราเอาไปขายผิดเวลาของมัน แม่นบ่ <coughs> แล้วอีกอย่างนี่ ขนาดข้าวใหม่นี่ มันยังกดราคาพี่น้อง เออ แล้วคิดเบิ่งถ้าเป็นข้าวเก่าเนี่ยมันสิกดราคาขนาดไหน เออ ทั้งๆที่มันซื้อถูก แล้วมันก็เอาไปขายได้แพงคือเก่านั่นแหละ เออ แต่มันหาแนวทางการหัก คือจังข้าวใหม่แบบนี้นะ เหมือนข้าวใหม่แบบนี้ มันก็หักจนได้ เออ มันก็หักข้าวปน เออ แม่นบ่ หักความชื้นอีกแหละ เออ หัก หักอิหยังอีก หักว่าไอ้ข้าวเม็ดเขียวอีกแหละ เออ หักนู่นหักนั่นหักนี่ หักสิ่งเจือปุย เอ้ย หักสิ่งเจือปน พูดผิด <laughs> เออ มัน มันหาทางหักจนได้นะพี่น้อง เออ ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเฮ็ดนามานี่คือ ไม่ว่าข้าวสวยขนาดไหนอะ มันหาทางหักจนได้ เออ ไม่ ไม่หักอันนึงก็หักอันนึง เออ เพราะว่ามันนั่นแหละ คือโรงสีมันบ่ยอมเสียเปรียบดอกพี่น้อง เออ อ่ะ คลิปนี้ก็เอา เอาเขาเอิ้นว่าหยัง เอา เรียกว่า แนวทางพี่น้อง แนวทางการขายข้าวก็คือ ถ้าข้าวเก่า ถ้าข้าวเก่าเนี่ย ถ้าข้าวใหม่มันเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่า อย่าเอาไปขายดีกว่าพี่น้อง เออ เพราะว่าถ้าเอาไปขายก็ คือสิได้ราคาถูก เออ แต่ถ้าใครอยากขายจริงๆ ให้ขายก่อนที่ข้าวใหม่มันจะได้เก็บเกี่ยว เออ แต่ถ้าใครจะเอาไปขายในช่วงนี้ก็คือ ก็ต้องทำใจยอมรับแหละ เออ ว่าคุณจะโดนแบบ โดนแบบ โดนเอาเปรียบแบบสุดๆนะพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นก็มา <coughs> แนะนำมาบอกกันพี่น้อง เออ ถ้าจะขายข้าวเก่าก็ในช่วงนี้นะ เออ บางพื้นที่นี่ มันสิหักแบบสุดๆพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นก็ไผที่อยากขายข้าวก็ให้ไปขายก่อนหน้านี้ เออ เพราะว่าถ้าขายช่วงนี้เนี่ย โอ้ย เจ๊งพี่น้อง เออ มันหักแบบกดไม่รู้จะกดยังไงน่ะ กดหัวเราน่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องพิจารณาดูเออขายข้าวยังไงให้มันเสียเปรียบน้อยที่สุดเออว่าง่ายเออบ่แม่นว่าขายข้าวว่าไอ้ให้มันได้กำไรหรอกเพราะว่าขายข้าวน่ะมันบ่ค่อยได้กำไรเอาเป็นว่า ขายข้าวยังไงให้มันเสียเปรียบน้อยที่สุด เออก็คือขายในช่วงที่ข้าวมันไม่ค่อยมีนั่นแหละเออแต่ถ้าข้าวมันมีก็ คือสิโดนเสียเปรียบต้องเสียเปรียบอยู่แล้วแต่คือว่าเนาะคือความจำเป็นของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเออบางคนก็ไม่จำเป็นมีเงินถุงเงินถังก็ ก็อาจจะเก็บไว้ได้แม่นบ่แต่สำหรับบางคนก็ช่วงนี้ก็ หาค่าเกี่ยวหาค่าไถก็ค่าเกี่ยวค่าไถก็เริ่มมาแล้วเด้นี่พี่น้องเออเพราะว่าเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะ เออเพราะว่าสิ้นเดือนนี้คือแนวใดแนวใดก็ต้องจ่ายเขาก็คือว่ามันจำเป็นน่ะเนาะเออคนแนวทาง ของคนแต่ละคนเออแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูพี่น้องไม่ต้องเชื่อผมเออโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย ซ้ำนี่ละ